ง่างามมากๆ ชื่อว่าน้องขวัญสุรินทร์หรือน้องโมเมจ๋านั่นเองนะคะ ปรบมือต้อนรับโมเมจ๋าด้วยค่ะ น้องโมเมอายุ 14 ปีนะคะ จากโครงการโลกของช้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ควานช้างชื่อนายสมพงษ์สารางาม หรือว่าควานเขียวนะคะ ชุดแฟนซีนะคะ ชื่อชุดว่าเจ้านางน้อย วันนี้มาคู่กับพ่อเขียวสุดหล่อมากๆเลย แรงบันดาลใจนะคะด้วยน้องโมเมมีแม่แม่ FC ซึ่งอยู่ต่างประเทศและอีกหลาย ๆ จังหวัดในประเทศไทย เลยเป็นการผสมผสานของผ้าไหมสุรินทร์และผ้า ตีนจกของทางภาคเหนือนะคะ พร้อมตกแต่งด้วยเครื่องประดับสไตล์ล้านนาเป็นน้องช้างคู่ใจของพ่อเขียวค่ะ และเป็นพ่อลูกสายบุญในชุดเจ้านางน้อยนะคะ ฝากคุณผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้น้องโมเมจ๋าได้ที่ช่อง YouTube ชื่อโมเม Elephant สุรินทร์ด้วยนะครับ